สวัสดีครับ มีร้านกุญแจไทยเดินทางมาซ่อมกุญแจรถเบนซ์นะครับ W212 นะครับ E200 นะครับ ลูกค้ามีดอกกุญแจอยู่แล้วนะครับ กดล็อก กดเปิดรีโมทใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ปัญหาที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะครับ เสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทนะครับ ไม่มีเสียงดูดนะครับ บิดกุญแจ on ไฟหน้าปัดไม่โชว์นะครับ จะโชว์แค่นี้นะครับ เวลาบิดสตาร์ทก็เงียบนะครับ ไม่มีเสียงไดสตาร์ททำงานนะครับ คอพวงมาลัยก็ล็อกนะครับ อันนี้พวงมาลัยผมถอดไปแล้ว เดี๋ยวจะทำการรื้อหาสาเหตุนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ หลังจากทำการรื้อรถหาสาเหตุนะครับ ที่ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็เจอตัวที่เสียนะครับ ก็คือตัวล็อกคอไฟฟ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าอันใหม่นะครับ พร้อมลงทะเบียนระบบนะครับ เสร็จแล้วจะมาประกอบแล้วทดสอบสตาร์ทอีกครั้งนะครับ มาบริการรื้อถอดซ่อมถึงที่จบหน้างานได้เลยนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการประกอบรถนะครับ แล้วก็เปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าอันใหม่นะครับ ลงทะเบียนระบบครบทุกอย่างนะครับ ตรวจเช็คโค้ดลบโค้ดนะครับ ทำให้เรียบร้อยนะครับ รีโมทก็ใช้งานได้ทุกดอกนะครับ ล็อก ปลดล็อกนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจมีเสียงดูดนะครับ บิดกุญแจ on นะครับ ไฟหน้าปัดโชว์ปกตินะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดใช้รถเบนซ์นะครับ มีอาการเหมือนในคลิปนะครับ รีโมทกดได้ปกตินะครับ คอพวงมาลัยล็อกนะครับ บิดสตาร์ทเงียบนะครับ ไฟหน้าปัดไม่โชว์นะครับ มีบริการรื้อถอดซ่อมถึงที่นะครับ 082-616-6655 ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ